สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีกรกฎทุกท่าน ชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นราศีที่สี่ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกรกฎก็คือปู ชาวราศีนี้เป็นคนฉลาดเป็นระบบระเบียบเป็นคนใจกว้างชอบอยู่บ้านและเป็นคนค่อนข้างดื้อรั้นพวกเขาอุทิศตนให้กับครอบครัวและยังคอยประคับประคองความรู้สึกให้กับคนในครอบครัวอีกด้วยในแง่ของสัญชาตญาณและความอ่อนไหวชาวราศีนี้ถือว่าเป็นจักรราศีที่มีความท้าทายมากที่สุดในการทำความเข้าใจชาวราศีกรกฎมีอารมณ์อ่อนไหวและไวต่อความรู้สึกพวกเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวและคนที่บ้านเป็นอันดับแรกชาวราศีกรกฎมีความเห็นอกเห็นใจและเข้าถึงผู้คนรอบตัวของเขาได้เป็นอย่างดีคนที่เกิดในราศีนี้มักเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีความเข้าใจในความเจ็บปวดและความทุกข์ยากของคนอื่นอีกด้วย สวัสดีครับกัลยาณมิตรทั้งหลาย ในคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ อาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับดาวพระศุกร์โยกย้ายราศีในวันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ การโยกย้ายราศีในครั้งนี้คือจะย้ายจากราศีเมษไปที่ราศีพฤษภนะครับจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับจะดีมากๆต่อเก้าราศีนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีราศีของท่านอยู่ด้วยยินดีด้วยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ดาวพระศุกร์นะครับหมายถึงดาวแห่งการเงินดาวแห่งเงินทองรายได้รายรับโดยเฉพาะคือความรักนะครับความมีเสน่ห์หุ้นส่วนความผูกพันแล้วก็ดาวพระศุกร์นี้ยังหมายถึงตามชื่อของดาวเลยนะครับหมายถึงความสุขสมหวังนั่นเองนะครับ โดยดาวพระศุกร์นะครับจะทำการย้ายตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับ ในการย้ายจะได้ตำแหน่งที่ดีมากๆ ซึ่งชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าเกษตราธิบดีนะครับ หมายถึงความมั่นคง ความแข็งแรง ความดี มีพลัง ความยั่งยืน และเกษตราธิบดียังหมายถึงเจ้าของตัวเองด้วยนะครับ นั่นหมายถึง ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่ง ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ คือจะได้ตำแหน่งในเรื่องของการเงิน เรื่องของความรัก เรื่องของความสุขต่างๆนานานั่นเองนะครับ ดาวพระศุกร์ยังหมายถึงเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนะครับ เทพเจ้าแห่งความสง่างาม เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ นั่นก็คือองค์พระพิฆเนศนั่นเองนะครับ การที่ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในครั้งนี้ ถ้าลัคนาราศีไหนนะครับ ได้บูชาองค์พระพิฆเนศแล้ว ถือว่าเป็นการเปิดดวงชะตาของท่านเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบูชาติดตัวไว้หรือไปกราบไหว้สักการะบูชาขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดดวงชะตาได้เช่นกันนะครับ อาจารย์ก็ อยากกล่าวให้ทุกท่านได้ทราบดังนี้นะครับ ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีเหมือนเหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วยที่มีมาไม่เท่ากันนะครับ แต่โดยรวมแล้วจะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้น แน่นอนนะครับ จะดีขึ้นมากดีขึ้นน้อย มันขึ้นอยู่กับการวางแผนการใช้ชีวิต การทำมาหากินของท่านด้วยนะครับ ใช่ว่าเข้ามาฟังดวงแล้วดวงบอกว่าจะรวย แล้วกลับไปบ้านไปนอนรอความรวยไม่ทำมาหากินอะไรนะครับ คนจะรวยในที่นี้หมายถึงว่าต้องมีการทำมาหากิน ต้องทำธุรกิจ หรืออาจจะมีบางท่านนะครับ ที่ดวงถึงแบบโชคดีสุดขีด ถูกรางวัลใหญ่ๆก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วให้ท่านฟังเพื่อเป็นแนวทาง เป็นความรู้นะครับ เมื่อรู้ว่าดวงชะตาของตัวเองเปิดแล้ว จงเร่งรีบทำมาหากินนะครับ จงลงทุน จะลงทุนอะไรก็รีบทำนะครับ เพราะดวงเปิดแล้วก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองนะครับ เรียกได้ว่าถ้าไม่เลือกงานก็ไม่ยากจนนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้ยิ่งช่วงโควิดด้วยนะครับ อย่าอยู่เฉยๆนะครับ ลองคิดดูว่า เอ๊ะ ตัวเองมีความสามารถอะไรที่จะทำเงินได้ในช่วงนี้ก็ลองศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อาจารย์ขออวยพร ให้ท่านและครอบครัวนะครับ จงมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโควิดนะครับ มีกำลังใจที่ดีและมีความสุขมากๆ ขอให้ท่านจงประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดที่ท่านตั้งใจไว้แล้ว ขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนาทุกประการ จงมีแต่ความสุขสมหวัง มีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น และเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับ ให้มีแต่ความรัก มีพลังใจ มีพลังบวก มีความน่ารักสดใสในจิตใจทุกๆวันนะครับ สุดท้ายก่อนจากนะครับ หากท่านฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกดี มีกำลังใจ ช่วยกดแชร์ออกไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นบุญกุศลในตัวท่านและครอบครัว ให้ชาวราศีเดียวกับท่านนะครับ ได้มีโอกาสรับฟังคลิปนี้ ได้เติมกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ